สวัสดีครับ ร้าน MyCom นะครับ วันนี้เราจะเอาการ์ดจออีกหนึ่งตัวมาของยี่ห้อ Zotac นะครับ น่าจะเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ น่าจะเป็นแบบสามใบสองใบพัดนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่เห็นเขียนประมาณสามจิก น่าจะเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันลอกไป ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องรุ่นนะครับผม โอเค อาการของอาการเสียของมันที่ลูกค้าส่งมาให้ก็คือมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมานะครับ ก็คือมีกลิ่นโชยออกมาเลยเท่าที่เราดูนี่ครับ ก็คือตรงเนี้ยเห็นไหมครับ กล้องก็น่าจะเห็นหน่อยๆอยู่นะครับ มันจะคือจะมีคราบไหม้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าการ์ดจอตัวเนี้ยมันยังจะพอซ่อมได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะบางตัวการ์ดจอเวลามันไหม้เนี่ยมันไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะซ่อมไม่ค่อย ซ่อมไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะดูการ์ดจอกันเลยนะครับ ว่ามันยังซ่อมได้อยู่หรือเปล่านะครับ เป็นของยี่ห้อ Zotac นะครับ โอเคอ่า อันนี้คือคราบที่ไหม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะดูไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็จะเช็คลายปริ้นนะครับ ว่ามันยังจะพอซ่อมได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เราขอแกะซิงค์ระบายความร้อนของตัวชุด มอสเฟต ก่อนนะครับเห็นไหมครับ ไหม้ถึงคราบเป็นคราบอาร์คเป็นรอยไหม้เลยเห็นไหมครับ โอเค ไอตัวที่มันไหม้นะครับ เดี๋ยวเราเราลองขูดดูกันนะครับ ว่ามันยังจะพอซ่อมได้อยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะซ่อมไหวไม่ไหวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยเห็นไหมครับ เป็นค่าเป็นอะไรที่ไหม้โอเค เดี๋ยวเราจะมาขูดดูลายปริ้นกันนะครับ ว่ามันยังซ่อมได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าต้องดูนะครับว่ามันไหม้แบบไหนและเป็นลายอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับ แล้วต้องมาดูนะครับว่าลายที่มันขาดแบบนี้ที่มันหลุดไปเนี่ยมันเป็นอะไรอะไรที่มันสำคัญหรือเปล่านะครับ อันนี้คือหลุดไปเลย อันนี้หลุดไปเลยนะครับเนี่ย อันนี้ขาดเลยนะครับ แต่เท่าที่ดูมันไหม้นี่ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับมันไม่ได้ไหม้ที่ชุดมอสเฟตนะครับ ถ้ามันไหม้ที่ชุดมอสเฟตนี่คือชุดพวกนี้จะทำยากนะครับเวลามันไหม้มันไหม้เยอะนะครับไอ้อย่างนี้เวลาเราต่อลายเรายังต่อได้นะครับยังต่อไม่ยากเท่าไหร่ โอ้ดำมากนะครับเนี่ย อันนี้ทำความสะอาดไปเลยครับเป็นคราบ ฝุ่นคราบอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทำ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  แปรงยังดำนะครับ โอเค ความจริงตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวนะแต่อยากทำไปเลยทีเดียวเลยครับ ถ้าฟุกซ่อมผ่านก็จะได้ประกอบเลยเทสเลย <laughs> เล่นง่ายไหมล่ะ อะไรร่วง อะไรร่วงเอ่ย อ้าวตกใจหมดเลยไม่รู้อะไรร่วงนะครับ อะไรร่วง แม่ ร่วงแรงด้วยแต่ไม่รู้อะไรร่วงนะครับเดี๋ยวเราค่อย แถวโต๊ะช่างเนี่ยแหละครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกัน ตกใจหมดเลยนึกว่าผีหลอก โอเคเดี๋ยวเราทำการเช็ควงจรเบื้องต้นก่อนนะครับว่า มันมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ โอเคชุดไฟหลักสิบสองโวลต์ไม่ช็อตนะครับถือว่าเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ โอเค โอเค โอ้อย่างนี้อาจจะซ่อม ซ่อมได้ชิวๆนะครับเนี่ย ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก <laughs> ไม่ยากจริงเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวเราขอ เอาอะไรตัวที่มันช็อตออกไปก่อนแล้วกัน ยังไหวอยู่ไหม อันนี้เราต้องมาเช็คนะครับว่าเป็นลายอะไร อ๋อดีนะเรามีคลิปก่อนเนี่ยเดี๋ยวเรามาย้อนดูคลิปก่อนนะครับว่าเราทำอะไรไปตัวนี้ เราไม่ได้ทำอะไรไปแต่อะไรมันเป็นอะไรนะครับ โอเค แล้วเราต้องมาดูนะครับว่าไฟชุดนี้มันวิ่งไปไหนนะครับ เราก็ต่อลายให้มันนะครับ ดูว่ามันสำคัญไหม รอออกไปเลยดีกว่า layer มันจะได้ไม่ชนกันนะครับ โอเค อือหือ ไม่ช็อตนะครับ น่าจะยังมีตัวที่ยังช็อตอยู่นะครับเนี่ย แม่นึกว่างานจะง่าย คงจะไม่ง่ายละ นะครับ ถ้าดูมิเตอร์ก็ศูนย์เลย อะไรมันแตกหรือเปล่า ชุดนี้ไม่เป็นไรนะครับ ที่ช็อตก็น่าจะเป็นของชุดนี้ ไฟมาเลี้ยงชุดนี้ โอเค ซีบางครั้งตัวนี้มันก็จะช็อต เดี๋ยวจะลองยกดูออกก่อนนะครับ ว่ามันหายหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องเทียบกราฟก่อนนะครับ ว่ามันเป็น C แบบไหน อ๋อ โอ้ชัดเลย โอ้ ไม่ไหวมันไหม้ลายปริ้นนะครับ ถ้าเราดึงออกมามันอาจจะทำให้ชั้นลายปริ้นขาดนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังช็อตอยู่นะครับแสดงไม่ได้ช็อตอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไม่ช็อต โอเค ถ้าไม่ช็อตเราก็ใส่คืน โอเค เราก็มาเช็คตัวต่อไปกันนะครับว่ามันช็อตอะไรมันช็อตชั้น layer หรือเปล่าครับเนี่ย ถ้ามันช็อตชั้น layer เนี่ยมันจะทำค่อนข้างยากเลยครับมันทะลุ layer นะครับ กลัวจะเป็นทะลุชั้น layer มากเลยครับเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันจะมีหลาย layer นะครับ แล้วขามันพาดถึงกันอย่างเงี้ยครับ ลองแหวกๆมาหน่อยสิหายไหม ไม่หายนะครับ ชุดนี้ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต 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 อ่า เดี๋ยวเราลองเคลียร์ FET ของชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเอาให้มันหายช็อตก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ช็อต อ่า อันนี้น่าสงสัย ยกตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไม่เกี่ยวเลย อ๋อ มันตัวมันเองก็ไม่ช็อตนะครับ อืม นี่ตัวมันเองมันช็อตเนี่ย
เพียงผู้ที่สินค้าร้าน
อ่า ตัวนี้ช็อตนะครับเนี่ย FET ตัวเนี้ยเลย พอ MOSFET ช็อตนะครับ ชุดนี้มันก็เลยช็อตไปด้วยเพราะมันเป็นไฟที่ป้อนมาทางนี้นะครับ
สำรองได้ร้านที่ห้างรังสิต แหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิงและเครื่อง
อันนี้ MOSFET ตัวนี้ช็อตแน่นอนครับ
และอุปกรณ์ศึกษาสำหรับเด็ก และสินค้าไลฟ์สไตล์ ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกสรรอย่างจุใจ
อืม
พิเศษ
ปัญหาคือเราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ได้มันก็น่าจะซ่อมได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ไม่ได้ก็ น่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ
ดีๆราคาสุดคุ้ม
เราต้องมาเคลียร์ว่าไอ้ที่มันไหม้ layer เนี่ยมันพอทำได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ผ้าเด็ก อุปกรณ์สำหรับเด็ก
แหวกไปเลยแล้วกันนะครับ
สินค้าแบรนด์ดัง สินค้าเอี่ยมสะอาด อาทิ
โอ้โห มันไหม้เยอะมากเลยครับเนี่ย
หมวก
แล้วมันกี่ layer ก็ไม่รู้ layer ไหนมันก็ไม่รู้ ตายตายตาย <laughs>
อีกทั้งยังมีสวนสนุกสำหรับเด็กๆ ที่แลนด์เรนโบว์ชั้นสามและณรังสิต พร้อมเติมเต็มทุกความต้องการ มาที่เดียวจบ ครบทุกความต้องการ เพียงแค่ผู้ที่สินค้าร้านหนึ่งท่าน ศูนย์การค้าแห่งห้างสิงห์ ขอเชิญชวนทุกท่าน พบกับศูนย์ค้าปลีกและส่งครบวงจร มาช็อปแบบลุยร้อนได้ร้านที่ เดอะฮับรังสิต แหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิงและเครื่องประดับ รองเท้า กระเป๋า และสินค้าสำหรับเด็ก และสินค้าไลฟ์สไตล์ ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกสรรอย่างจุใจ พิเศษพบกับโซนช้อปปิ้งใหม่ ฮับเอาท์เลท ที่นำสินค้าหลากหลายแบรนดังมาจำหน่าย รวมถึงสินค้าแฟชั่นดีๆในราคาสุดคุ้ม จากร้านค้าต่างๆในชั้นสอง พบกับร้านเสื้อผ้าเด็ก อุปกรณ์สำหรับเด็ก สินค้า
อันนี้เราพยายามจะขูดดูลายปริ้นนะครับว่าให้
เวลา
มันไหม้ลึกขนาดไหนนะครับ แล้วมันคาบเกี่ยวกันหรือเปล่า ถ้ามันทับชั้น layer เนี่ยมันก็จะทำให้บอร์ดเราช็อตนะครับ ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้เราก็ไปต่อไม่ได้นะครับ
ของเติมเต็มทุกความต้องการ มาที่เดียวจบ ครบความ
แต่ถ้าเกิดเราแก้ตรงนี้หายช็อตได้นะครับ เราก็ต้องแก้อะไหล่ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เพราะอะไหล่ตัวนี้มันช็อต MOSFET ตัวนี้ครับ อ๋อ มันไม่ได้ช็อตนี่ครับ มันค่ามันค้างเฉยๆ อ่า ไม่ช็อตนะครับตัวนี้ แต่มันช็อตในวงจรมากกว่า ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ ใช้งานได้ อืม ใช้งานได้ งั้นวางคืนไปก่อน อะไรล่ะ จะได้ไม่โยกไปหลายตัวนะครับ งั้นเราก็ต้องมาเคลียร์เรื่องชุดนี้นะครับ เนี่ยจะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย เคลียร์ได้หรือเปล่า แต่มันก็ไหม้เยอะนะครับเนี่ย ข้างหลังไหม้ไหมครับ โอ้ มันไปทั้งชุดนะครับเนี่ย งานน่าจะยากนะครับเนี่ย ดูแล้ว อุ้ย ร้อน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  ตัวนี้น่าจะซ่อมผ่านยากอยู่นะครับ มันไหม้เยอะครับเนี่ย มันพอพอยิ่งขูดมันยิ่งไหม้อะครับ อืม สงสัยการ์ดจอตัวนี้ถ้าทำก็น่าจะใช้เวลาเยอะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ได้จบในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย มันจะไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ กล้องซูมเห็นไหม อ่าครับมันไหม้ทะลุชั้น layer เลยนะครับ ถ้ามันไหม้แค่พื้นผิวเนี่ยเรายังสามารถต่อลายวงจรชั้นบนได้นะครับแต่ถ้ามันไหม้ชั้นล่างโดยนี้งานมันจะค่อนข้างยากแล้วโอกาสที่มันจะทำได้นี่มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือโดยจากประสบการณ์ที่ทำมาเอ้ยทำมานะครับมันจะทำไม่ค่อยได้นะครับ ถึงเราจะต่อชั้นลายปินชั้นบนได้นะครับแต่ชั้นล่างเราต่อไม่ได้ครับเราไม่รู้ว่าชั้นล่างเนี่ย ลายวงจรมันวิ่งไปไหนบ้างไงครับถ้าเป็นชั้นบนเนี่ยชั้นพื้นผิวบนเนี่ยครับ เราก็ยังพอวัดจากการ์ดจออีกตัวหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็เราก็มาเทียบลายเอาแล้วก็เราก็ต่อสายไฟเอาแค่นั้นเองก็น่าจะไม่ยาก แต่เท่าที่ดูเนี่ยครับชั้นลายที่ช็อตเนี่ยมันไม่ได้มีชั้นเดียวครับรู้สึกจะมีทั้งสองสามชั้นนะครับเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าสองสามชั้นล่างทางกลางเนี่ยลายวงจรมันไปไหน ก็คือโดยรวมแล้วงานตัวนี้น่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะได้นะครับพอเรายิ่งขูดมันก็ยิ่งลึกนะครับส่วนตัวแรกตัวเนี้ยอะไรที่เราวัดช็อตไปเนี่ยมันไม่ได้ช็อตนะครับอันนี้ตะกั่วเดี๋ยวค่อยบัดกรีออกก็ได้ไม่เป็นไร เรานึกว่ามันช็อตยกออกแล้วมันจะช็อตนะครับแต่เราไปวัดเนี่ยมันเป็นไฟที่มันค้างอยู่ในไดโอดหรือใน MOSFET นะครับมันก็เลยวัดเหมือนช็อตแต่ความจริงมันไม่ได้ช็อตนะครับเราก็เลยใส่คืนไป แต่ตัวที่มันช็อตจริงๆเลยก็คือในลายชุดวงจรเนี่ยถ้าเราแก้ลายวงจรนี้ไม่ได้นะครับบอร์ดตัวนี้ก็ไปต่อไม่ได้นะครับเห็นไหมครับไม่ คลิปนี้อาจจะถ่ายไม่จบคลิปจนสรุปนะครับน่าจะอาจจะพอแค่นี้นะครับ ดูท่าทางแล้วมันไปต่อยากอะครับ เพราะว่าถ้าเกิดความจริงมันก็ยังพอทำได้นะครับแต่เราต้องขูดลายปริ้นนี่ออกหมดเลยนะครับพอขูดลายปริ้นออกหมดอะไรตรงนี้มันจะกระทบไปด้วยมันต้องถูกออกไปด้วยถ้ามานั่งต่อพวก อะไรแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะครับซึ่ง โดยมากแล้วมันจะงานยากและอยากต่อไปจะใช้งานได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ไงครับ เห็นไหมครับตอนนี้ยังช็อตอยู่เลยครับเนี่ย ไม่เหมือนชุดนี้นะครับเนี่ยไม่ช็อตเลย ชุดนี้ก็ไม่ช็อตนะครับ ที่ช็อตเลยเนี่ยคือชั้น layer ด้านนี้นะครับปกติถ้าอะไหล่มันโดยของการ์ดจอนะครับถ้ามันได้ไหม้ระดับขนาดนี้นะครับหลายๆตัวเลยนะครับคือซ่อมไม่ค่อยได้นะครับในหลายตัวที่เราทำมา คือเวลามันไหม้พวกลายปริ้นเนี่ยไฟที่มันป้อนเข้ามามันค่อนข้างแรงนะครับประมาณสิบสองโวลต์อะไรประมาณนี้ครับมันไม่ประมาณนี้มันเท่านี้เลย แล้วเวลาเรา เวลาเราแช่ไฟไปเราไม่รู้ครับมันก็จะไหม้ชั้น layer ไปเรื่อยนะครับอันนี้ไหม้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเราไม่น่าจะซ่อมได้อะครับ คือไม่น่าจะทำคือ อืม ไม่น่าจะทำต่อแล้วครับ น่าจะต้องคืนนะครับ เพราะว่ามันไหม้เยอะครับเนี่ย ยิ่งขูดยิ่งลึก ยิ่งขูดยิ่งลึกครับ และอีกอย่างลายปริ้นปกติพวกชั้น layer เนี่ยครับ มันจะไม่เขาเรียกว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันจะไม่ถึงกัน มันต้องแยกจากกัน มันจะมีแผ่นฉนวนกัน ก็คือมันจะไม่ถึงกันนั่นเอง แต่อันเนี้ยเหมือนมันถึงกันหมดเลยครับ เวลาวัดมันก็เลยช็อตกันไปหมดเลย ปกติแล้วเนี่ยมันต้องไม่ถึงกันนะครับ นี่มันถึงกันหมดเลยครับเนี่ย แต่ละชั้น มันคาบเกี่ยวกันหมดเลยครับเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ น่าจะไปต่อไม่ไหวนะครับ น่าจะต้องส่งคืนลูกค้านะครับ เพราะว่ามันไหม้ชั้นหลายชั้น layer นะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้ก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เอาไปเนี่ย สามารถเอาชิปตัวเนี้ย ไปใส่กับการ์ดจอตัวอื่นได้นะครับ ที่มันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันด้วย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้สำหรับการ์ดจอ ไม่นะครับ น่าจะไปต่อไม่ได้ น่าจะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
อนามัยหรือหน้ากาก